สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้อง ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแอดคนคอหวย งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกสี่จ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นลงให้แล้วค่ะแนวทางบน สามตัวบนแล้วก็สองตัวบนค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะลอตเตอรี่ว่างแผงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฝ่าวหาซื้อหาจับจองได้เลยจ้า สำหรับเลขสามตัวก็มีเก้าสามเจ็ด เก้าห้าเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ด เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์ห้า แล้วก็เก้าศูนย์เจ็ดค่ะพี่น้อง สำหรับเลขสองตัวก็มีสามเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะผู้ใดเข้ามา ชมเข้ามาเบิงเข้ามาคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้ก็ขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักผู้ใดบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้นำมาให้เบิงสามแอดสามแบบจ้ะพี่น้อง ต่อไปเป็นเลขเด่นล่างของแอดนันค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเนี่ยค่ะ ให้สี่หางเขาเจ็ดหนึ่งตรงๆค่ะ วันนี้เขาเก้าสอง งวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกสี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบากับเบาผิดเบาถือพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยค่ะ เลขที่เพิ่นให้มางวดนี้เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ดค่ะ ฝากไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ เบาให้ตลอดค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคำนี้ เบาดูลายเพื่อนๆกะสิรำคาญ ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจ้า คันบ่เว้าคันบ่บอกอะผิดกฎเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเป็นของ อ่า แอด เค อี ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขล่างเด้อค่ะพี่น้อง คนคอหวยเลขบน แอดนั่นเลขล่างแล้วก็ เค อี นี่ก็เลขล่าง งวดที่แล้วนี่ก็เข้า วันนี้ให้สองเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ บอกตัวอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเอาไหมค่ะ เจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าสองห้าศูนย์ห้าหนึ่ง สามสองสามศูนย์สามหนึ่ง งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกสี่นะคะไปกลับค่ะพี่น้องค่ะ เอส เค อี ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อค่ะ ขอขอบพระคุณเด้อค่ะผู้ที่เข้ามาแวะ ชมมาเยี่ยมมาเบิงมาให้กำลังใจยายวันก็ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รวยๆกันทุกคนจ้า เอาสวนผักมาให้เบิ่งตบท้ายค่ะพี่น้องค่ะ สะระแหน่ ใบกะเพรา ใบกะเพราผมนี่ก็งามๆค่ะ อันเด็ดใบกะเพราค่ะพี่น้องเด็ดใบกะเพราใบมะกรูด ใส่ตู้ไว้มันงามค่ะพี่น้อง ต้นมะพริกข่อยงามๆค่ะเบิ่งติล่ะ สดจะโดยจะโดยจะโดยขึ้น ต้นหอมก็งาม อันนี้หอมปี มาเก็บผักไป แกงเห็ดเผาะค่ะพี่น้องซื้อเห็ดเผาะมาเมื่อวาน เดี๋ยวสิทำคลิปอ้างพี่น้องอยู่ บ่ฮู้ว่ามันสิแก่หรือมันสิอ่อน แช่น้ำไว้ทางล่างอยู่ข้างล่างค่ะพี่น้องค่ะ มะนาวก็สิเริ่มแก่แล้วค่ะ อันนี้ก็มีน้ำอยู่ อันนี้ก็เริ่มมีน้ำแล้ว มันสิโลนถิ่มค่ะ เริ่มใสแล้ว เปลือกเริ่มใสแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มสิได้ เก็บผลผลิตแล้ว อันนี้ในนี้ก็เก็บมาหน่อยหนึ่ง ใส่ละ หายไปใส่ละ นี่ค่ะ มันเป็นอัน นังสีก็ได้เก็บเอาไปค่ะพี่น้องอย่ามันหล่นทิ่ม คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้า